ติดแต่ เสี้ยนสิตำมือ มาแล้ว ออกมา บางนายไปใกล้หลายลูกมันจะตก เอานอนลง นอนกรนเลยนะ พ่ออ๊อฟกรนแล้วเนี่ย เปิดฝาให้เขา
ที่เอามาผูกขาตั้งรถนะ
ถูหลังเพิ่นนะ เพิ่นก็หลับแล้วอ้วน